สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานหลายพื้นที่เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเตือนกลุ่มเสี่ยงเฝ้าระวังพร้อมแนะนำตรวจสอบคุณภาพอากาศผ่านแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai หรือ Air บี เค เค และ Life B ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำตามระดับค่าสี และสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นเมื่อออกนอกอาคาร ด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คิกออฟปฏิบัติการบรรเทาฝุ่นด้วยการดัดแปลงอากาศทั่วประเทศ มาตรการนี้ช่วยลดผลกระทบต่อสุขภาพและกระตุ้นการท่องเที่ยวในภาคเหนือและภาคอื่นๆด้วย ทางด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบหมายกรมควบคุมมลพิษพัฒนาระบบแจ้งเตือน พี เอ็ม สองจุดห้า ผ่าน Cell Broadcast พร้อมเปิดแผน เก้าสิบ อันตราย หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บูรณาการทุกหน่วยงานเข้มงวด มีการตรวจวัดค่าควันดำของรถยนต์ทั่วประเทศเพื่อควบคุมแหล่งกำเนิด กรุงเทพมหานครขอความร่วมมือหน่วยงาน Work from Home วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งคาดว่าอัตราการระบายอากาศต่ำฝุ่นสะสมมากขึ้น กรมควบคุมโรคแนะนำประชาชนดูแลสุขภาพ หากจำเป็นต้องออกนอกอาคารหรือนอกบ้านให้สวมหน้ากากทุกครั้ง ย้ำรัฐบาลเดินหน้ามาตรการเชิงรุกเพื่อปกป้องสุขภาพประชาชนจากวิกฤตฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ